ครับ สวัสดีครับ ผมเทอดเกียรติ ศิษย์เจ๊กานต์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เจ๊กานต์ครับ
อยู่ที่จังหวัด
สุรินทร์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีพวกเพชรแลนด์นพเดชแล้วก็พี่ๆน้องๆครับในค่ายช่วยกัน
อ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆมาตอนนี้
อ่าหกสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเด็กดอย
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันด้วยครั้งแรกเลย
ไม่เคยต่อยกันครับครับผม
ศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ก็ดูเทปมาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็ต่อยตามเกมตามสไตล์เราแก้เกมไปบนเวทีครับ
อ่า ล่าสุดต่อยไว้ที่
ก็ต่อยไปที่ช่องสามครับ
อ้อมน้อย
ครับผม
วันนั้นเป็นไง
ก็ชนะน็อกครับ
อ่าเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามเนี่ยครับ
ก็เวทเวทนี้เลยเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี่เกินหรือขาด
ครับผมใช่ ก็พอดีครับมาพอดี
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับไป
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาชนะใครเหมือนเดิม
ครับผมใช่
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สี่โลห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ร้อยกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยเชียร์ด้วยนะครับ วันนี้เทอดเกียรติเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีครับโอเค